สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ขยาย ต้นแมงลักนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียกว่าผักอีตูนะครับ นี่แมงลักนะครับ แมงลักที่ผมเพาะด้วยเมล็ดนะครับ แล้วก็ จะขยายใส่อีกกระถางหนึ่งนะครับ อันนี้กระถางที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่เป็นดินเก่านะครับ ดินเก่าที่ผม ปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้ ก็เลยจะเอาต้นแมงลักมาใส่ แมงลักเป็นพืช ล้มลุกนะครับ เป็นพืชล้มลุกก็จะ โตไวนะครับ โตไวแล้วก็ อายุเขาจะไม่ยืนนะครับ มันจะปลูกได้แค่ปีเดียวก็หมดแล้ว นี่ครับ สองต้น เราจะปลูกให้คู่กันนะครับ ปลูกคู่กัน ก็คือจะปลูกไม่ให้เขาแบบว่าถ้ามันหนาเกินไปก็จะ ทำให้ต้น แมงลักนี่มัน มันเจริญเติบโตได้ช้านะครับ นี่ครับก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้เป็นคู่แบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นให้เราใส่ปุ๋ยเขา นี่ผมใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกลงไปนะครับ เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นไว้แล้ว แต่ว่าตัวนี้ผมจะ เอาตัวเปลือกไข่ใส่ เปลือกไข่ที่เราจะตำก็ได้ครับ ถ้าไม่ตำเราก็ขยี้ให้ ให้มันเป็นผงๆนะครับ แล้วก็ใส่โรยตามต้นผักเราไป นี่ครับ เปลือกไข่มีประโยชน์เยอะนะครับ มันเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งอะที่ช่วยให้ ต้นไม้พืชไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็โรยไปใส่ไปเลยครับ ใส่ต้นยี่หร่าไปด้วย นี่ครับก็ปลูกผักในกระถางก็ ดีอย่างก็คือว่าเราดูแลได้ง่ายนะครับ ดูแลได้ง่ายแล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนพืช เวลาเราเบื่อเนี่ยพูดง่ายเราเบื่อเราก็เปลี่ยนเอาพืชอย่างอื่นมาปลูก แนะนำเน้นเป็นเกี่ยวกับพวกพืช เป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็ อ่าเป็นพืชเกี่ยวพืชล้มลุกนะครับมันจะปลูก ปลูกแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับ นี่ก็ขยายไปแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ พอเราใส่ไปก็ ปกปกคลุมไว้ก็หน่อย มีขี้วัวครับใส่ไปขี้วัว นี่ครับใส่ไป นี่ครับ เดี๋ยวก็ประมาณสักสองสองอาทิตย์นี้ก็เก็บ เก็บได้กินแล้วนะครับ นี่เป็นดินเก่าแล้วก็ดินส่วนมากเป็นดินเก่านะที่ผมทำไว้นะครับ ดินเก่าทั้งหมดเลย นี่เราก็ใส่ลงไปเลยนี่ครับใส่ ใส่ในใบ ใต้โคนต้นใบยี่หร่า นี่ครับ ต้นมะละกอก็ใส่นะครับ นี่เข้าสู่ เข้าสู่สองเดือนนะครับ ยาวไวมากนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบเรื่องการปลูกผักในกระถางก็สามารถเอาไป สู่แบบที่ผมทำนี่ไปปลูกได้นะครับไปทำด้วยไปทำไปทำในพื้นที่น้อยๆของเราครับพื้นที่เรามันน้อยเราก็เอาไปปลูก ครับปลูกผักในกระถางก็สามารถ มีผักกินตลอดเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ